สวัสดีครับวันนี้ผมมิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวครับ จะนำท่านมาทำไอ้ ขาหมูตุ๋นนะฮะขาหมูตุ๋น นะครับ แล้วสิ่ง ซึ่งเราจะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์ผมก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยมาทำหมูตุ๋นกินทานนะฮะ อันแรกที่เราจะเตรียมเลยนะครับคือเนื้อหมู ขาหมูนะครับขาหมู นะฮะ อันนี้คือขาหมูนะครับ ซื้อขาหมูมาหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ อันที่สองก็คือ ส่วนส่วนแรกที่เราจะทำก็คือหนึ่งเตรียมขาหมูนะครับแล้วไปหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ สิ่งที่เตรียมนะครับแล้วก็น้ำซุปกระดูกไอ้นู่นเดี๋ยวเราจะไปต้มนะฮะไปต้มทำเอา ส่วนผสมก็มี หนึ่งกระเทียมนะฮะ อันนี้คือกระเทียมนะครับกระเทียมนี่ฮะนี่คือกระเทียม นะครับอันที่สองก็รากผักชี นี่นะครับ นี่คือรากผักชีนะฮะ นะนี่คือรากผักชีนะครับ อันที่สามก็มีหัวหอมใหญ่นะครับอันนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็เห็ดหอมนะฮะเห็ดหอมนะครับ นะครับ แล้วก็พริกไทยดำนี่นะฮะพริกไทยดำนี่นะครับ พริกไทยดำนะฮะ แล้วก็ชุดตุ๋นยาจีนนะฮะนี่ฮะนี่นะครับท่านดูได้นะเครื่องตุ๋นยาจีนนะครับ นี่ข้างในข้างในมันก็จะมีพร้อมนะเก๋ากงเก๋ากี้อะไรมีเรียบร้อยนะครับไอชุดยาจีนนี่เราหาซื้อได้ในท้องตลาดนะครับทั่วไปนะครับ นะครับนี่เครื่องชุดยาจีน อันต่อไปเครื่องผสมต่อไปก็คือน้ำตาลทราย อันนี้น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทราย แล้วก็ซอสปรุงรสก็มีเมกกี้นะครับ อ่าแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ มีซีอิ๊วขาวแล้วก็มี ไอ ซอสหอยนางรมอันนี้ซอสหอยนางรมนะครับนี่ตาเด็กสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เมกกี้นะอันนี้ซีอิ๊วขาวนะครับ สีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็นำทั้งหมด ส่วนผสมตรงนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะไป ดูวิธีทำนะครับเราจะดูวิธีทำ ขาหมูตุ๋นในวันนี้นะครับขาหมูตุ๋นยาจีนนะครับขาหมูตุ๋นยาจีนซึ่งเราจะทำกิน เล่นๆกันนะฮะกินเล่นในยามว่างวันวันอาทิตย์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา พาท่านผู้ชมไปดูวิธีการทำเลยนะครับ นะฮะ ทำวิธีการทำเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราใส่น้ำมัน เราใส่น้ำมันครับแล้วก็ เอาหัวหอมกับชีมา มาผัดกันก่อนนะครับ มาผัดเพื่อให้มันรสมีรสกลิ่นหอมนะฮะ แล้วก็ ดูนะดูมันออกเหลืองๆน่ากินนะฮะน่าทาน นะครับ แล้วก็เราพักไว้นะครับเราหลังจากที่เราเอามาเจียวเสร็จแล้วก็เราพักไว้นะครับ หลังจากนั้น แล้วก็เอาน้ำตาลมาเคี่ยวนะครับ น้ำตาลปี๊บนะฮะน้ำตาลปี๊บมาเคี่ยว ให้มันละลายนะครับ ถ่ายไป เราเคี่ยวน้ำตาลนะครับเราเคี่ยวน้ำตาล น้ำตาลปี๊บก่อนนะครับเพื่อให้มัน มีออกไปทางเหลืองๆเพื่อความสวยงามด้วยน่ากินด้วยน่าทานด้วยนะครับ อ่า หลังจากนั้นมาพอเราเคี่ยวน้ำตาลจนได้ที่นะครับ แล้วเราก็เอาหมูไอ้ขาหมูนี่ฮะลงไปผัดกับน้ำตาลนะครับ ไปผัดให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็ ตักเนื้อไอ้ขาหมูที่เราตุ๋นไว้ที่เราผัดเมื่อกี้นะฮะเอามาใส่ไว้ในหม้อนะครับ ใส่ในหม้อนะฮะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไปนะครับ น้ำก็คือน้ำซุปนะครับน้ำซุป หรือบางท่านไม่ต้องใส่น้ำซุปก็ได้นะฮะใส่น้ำธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วเราก็ เราก็ตุ๋นจน ได้ที่นะครับ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ซ้อน ช้อนไอ้ ฟองมันทิ้งนะครับเพื่อให้น้ำมันใสขึ้น ดูแล้วน่ากินน่ารับประทานนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้นะฮะ เช่นไอเห็ดหอมเนี่ยฮะพริกไทย แล้วก็กระเทียมนะครับ ที่ที่เราได้เตรียมวางแต่ต้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับตุ๋นไป ตุ๋นไปเรื่อยนะครับ แล้วเราก็ใส่ เครื่องปรุงฮะ อย่างซอส แล้วก็ น้ำมันหอย แล้วก็แม็กกี้ลงไปนะฮะผสมใส่ลงไปนะครับ ผสมใส่ลงไปแล้วเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย นะครับ ระหว่างที่ตุ๋นนะเราก็พยายามตักฟองทิ้งนะครับ พยายามตักฟองทิ้งนะฮะ เพื่อให้มัน ดูมีสีสันนะฮะ ท่านผู้ชมก็สามารถทำทานเองได้นะฮะที่บ้านนะฮะยามว่างนะครับ หรือไม่ก็ ถ้าท่านจะทำไปไปจำหน่าย อ่าก็ได้นะครับ จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นในแต่ละวันนะครับ นะครับ การทำ ขาตุ๋นเนี่ยขาหมูตุ๋นเนี่ยฮะ เราทำได้ทั้งน้ำน้ำขลุกขลิกน้ำข้น น้ำใสหรือว่าจะทำแบบ กลางๆอะไรได้ทั้งนั้นนะครับแล้วแต่ท่านชอบนะครับ แล้วแต่ท่านชอบ เพราะการทำอาหารนี่มันเป็นมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งของมนุษย์เรานะครับ มันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่ง ที่ทุกคนเนี่ย พูดกันตรงๆก็คือมัน มันมีมาตั้งแต่เราเกิดมาแล้วนะและอีกอย่างมันติดตัวเรามาตลอดเพราะเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตาทวดหรือพ่อแม่เรานะครับที่ทำอาหารให้เราทานทุกวัน แล้วเราก็ ทานกันหลาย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 เมนูนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งก็คือตอนเราอาจจะไม่ได้จดจำมันมากเท่าที่ควรเพราะเราไม่ได้ใส่ใจเพราะเราถือว่ามีคนทำให้เราทานใช่ไหม หลังจากที่เราโตขึ้นนี่เราก็คิดว่าเออน่าถ้าเราทำทาน ไอ้สิ่งเหล่านี้จากที่พ่อแม่เราเคยทำมา เราก็อยากทำเราก็ต้องทดลองทดลองไปเรื่อยใช่ไหมฮะ พอเราทดลองไปไปเรื่อยๆเราก็กลายเป็นอาชีพเลยทีนี้ พอมันกลายเป็นอาชีพปุ๊บ เราก็มีรายได้ละเลี้ยงครอบครัว อะไรได้ทุกอย่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไอ้นี้นะฮะ ใส่เครื่องเทศลงไปนะครับ เครื่องตุ๋นยาจีนนะฮะเราจะใส่เครื่องตุ๋นยาจีนลงไป นะครับ บางคนก็เอาไปห่อผ้าขาวนะฮะบางคนก็ไม่ต้องห่อแล้วแต่นะแล้วแต่คน แล้วแต่ทุกคนทำได้เหมือนกันหมดครับ สำหรับผมเองก็ เอาประเภทที่ว่าไม่ห่อผ้าขาวนะครับ เพราะผมจะกินทั้งหมดอ่ะผมจะกินให้หมด นะฮะผมจะไม่ให้เหลือ นะครับเพราะเครื่องตุ๋นยาจีนมันมีประโยชน์กับร่างกายอยู่แล้ว นะครับ อันนี้เราตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับตุ๋นจนเนื้อเปื่อยแล้วก็ ตุ๋นจนไอ้ขาหมู ไอ้ขาหมูเนี่ยเปื่อยนะครับ เปื่อยแล้วก็ น้ำมันก็จะงวดลงเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็ ความอร่อยมันก็จะมาระหว่างที่เราตุ๋นอยู่เนี่ยฮะ ไอ้เครื่องเทศทั้งหลายแหล่ที่เราใส่ลงไปมันก็จะมีกลิ่นหอม นะครับมันก็จะมีกลิ่นรสหอมขึ้นมานะฮะ คือตุ๋นเนี่ยเราจะตุ๋นเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ใช่ตุ๋นห้านาทีสิบนาทีแล้วจะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าหลักการของมันก็คือ หลักการก็คือ หลักการก็คือเราต้องการให้ให้เครื่องยาจีนนะฮะมันเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ เข้าไปในเนื้อขาหมูนะครับนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ใส่เกากี้ลงไปนะฮะ นี่นะครับ ใส่ไป โอ้โหมีสีสันนะครับพอใส่เข้าไปแล้วมันจะมีสีสันนะครับ นะครับ คือเราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าเรื่องเครื่องตุ๋นเนี่ย ยาจีนเนี่ยนะเราต้องยอมรับว่าคนจีนเขาเก่งนะเขาเก่ง แล้วก็ใส่พริกลงไปนะครับพริกแห้งพริกสดไอ้พริกแห้งลงไป นะครับ ใส่ไปลงไปให้มีสีสันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะเราก็ปิดฝาหม้อนะครับแล้วก็รอจนกระทั่ง เครื่องยาทั้งหมดเนี่ยฮะเข้าในเนื้อหมูนะครับนะครับ อ่า ก่อนที่จะปิดฝานะครับเราก็ดูให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะดูให้ดี ดูให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวว่าเนื้อจะไม่เปื่อยนะครับเพราะเราตุ๋นจนเนื้อเปื่อยแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาหม้อครับ ปิดฝาหม้อตุ๋นจน ตุ๋นจนกว่าเนื้อจะเปื่อยนะฮะแล้วรอประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ขาหมูตุ๋นยาจีนครับ ขณะนี้ก็เราตุ๋นมาก็ประมาณ ประมาณชั่วโมงได้แล้วนะครับก็ บอกก่อนว่าน้ำเริ่มงวดเข้าไปฮะ เพราะเราจะทำให้น้ำมันขลุกขลิกนะครับไม่ไม่ใช่ขลุกขลิกนะฮะน้ำพอประมาณ แล้วก็ตอนนี้ ดูแล้วก็เนื้อมันก็เริ่มนิ่มแล้วนะครับ เริ่มนิ่มแล้ว ถ้าใครที่ชอบนิ่มเลยก็ ให้นิ่มเลยนะฮะถ้าไม่ชอบนิ่มก็ ยกตักใส่ถ้วยกินได้เลยนะครับ อร่อยมากนะครับ ความอร่อยของหมูตุ๋นมันอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงที่ เรา เคี่ยวจนกระทั่งเนื้อเปื่อยนะครับเนื้อมันเปื่อย หรือว่าถ้าท่านที่ชอบกินแบบกรุบๆก็ได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านที่ฟันฟางไม่ดีก็ให้มันนิ่มไปนิดนึง นะครับ ให้มันนิ่มไปนิดนึง ระหว่างที่เราตุ๋นไปเนี่ยนะฮะโอ้เราจะเห็นว่า กินนะเนี่ยกินกินหมูตุ๋นนี่กินขาหมูตุ๋นนี่มันจะออกมาเลยนะโดยเฉพาะเครื่องยาจีน นะครับเครื่องยาจีน ขาหมูตุ๋นยาจีนก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็จะตักใส่จาน เดี๋ยวก็เสิร์ฟใส่จานเลย <coughs> นะครับ โอเค นะครับ ดูหน้าผักชีให้สวยๆดูแล้วสวยงามน่ากิน โอเค นี่นะครับ ขาหมูตุ๋นยาจีนครับ อาหารซึ่งวันนี้ทำกิน วันเสาร์อาทิตย์นะครับอยู่บ้านก็ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ทำอาหาร ทานเองไม่ต้องไปซื้อหานะครับ จะเอาอร่อยขนาดไหนก็แล้วแต่จะเลือกสรร นะครับเพราะเราถือว่าเป็นฝีมือของเราเองนะครับ ส่วนใครที่ติดตามรายการและอยากต้องการที่จะทำไปจำหน่ายก็ทำได้นะครับทำได้นำไปทำได้เลยครับไม่หวงสูตรนะครับ ตามสบายเลยนะครับ นี่นะครับคือ ขาหมูตุ๋นจาจีนนะครับฮะ นี่ครับดูนะครับความสวยงามของ อาหารในมื้อนี้นะครับนี่นะครับ ผมจะหมุนให้ท่านชมเลยนะฮะนี่นะครับ นี่ครับ นะฮะแล้วก็ดมดูนะฮะอร่อยแล้ว หอมฉุยเลยครับ หอมเครื่องยาจีนนะครับ สุดยอดเลยครับนี่เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ ทานกับข้าวนะครับกำลังรอข้าวอยู่ เดี๋ยวพอข้าวสุกปุ๊บเดี๋ยวก็ เราก็ทาน อย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับในฝีมือของเราเองนะครับในฝีมือเราเอง อ่าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ครับเดี๋ยวรอสักครู่ผมก็จะทานข้าวกับ ขาหมูตุ๋นยาจีนในวันนี้นะครับ นี่นะครับอ่า เนื้อที่เราจะกินวันนี้นะครับ สุดยอดของความอร่อยนะครับ นี่นะครับ กินกับข้าวร้อนๆอร่อย อืม เจ้า อืม อืม สุดยอดเลย นิ่มเลยครับ นี่นะฮะหมูตุ๋นยาเครื่องไอ้ขาหมูตุ๋นยาจีนนะครับ นี่นะครับ กินแล้วอร่อย นี่ไอเห็ดหอมเนี่ยเห็ดหอม อร่อยฮะอร่อย ยอมรับอร่อย สำหรับวันนี้ก็ โอเคนะครับ ผมมิตรถาพาไปเที่ยว ก็ได้ กินไอ้ขาหมูตุ๋นยาจีนเป็นที่เรียบร้อย อร่อยครับอร่อยอร่อยนะครับ อย่าลืมนะครับท่านที่ชอบรายการอาหารการกินแบบทำกินเองนะครับ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไปซื้อก็หลายตังค์นะฮะเนี่ยถ้าซื้อจานนี้ผมว่าหลายตังค์อ่ะไม่ต่ำกว่าสามร้อยนะครับเนี่ย เขาไม่ขายร้อยสองร้อยนะฮะ แต่ถ้าเราทำกินเองมันมันประหยัดไปเยอะ นี่ฮะรากผักชีเนี่ย รากผักชีกินหมดแล้วครับผมกินไม่เหลือเขาว่ากินได้ไม่ได้ไม่รู้กินหมดครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณผู้ชมนะครับ ที่ได้ติดตามรายการนะครับ ก็เป็นนั้นว่า เที่ยวหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ โอเค เรียบร้อย